ร้าน Candy Shop เปิดใหม่
มาแล้วมาแล้วค่ะคุณลูกค้ายินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ
ออกไปดูข้างนอกกันดีกว่าพี่ฝน รอฉันด้วยสิ
แต่เดี๋ยวก่อนนะทำไมที่พวกเราทำงานเนี่ยจะต้องมาทำงานกะดึกตอนกลางคืนทุกทีล่ะ
ก็เราไม่ได้ทำงานกะเช้าพี่ฝน
เราทำงานตอนกลางคืนทุกครั้งเลยนะเนี่ย
มันก็แหงอยู่แล้วก็เรารับเป็นพาร์ทไทม์นี่นะ
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนอ่ะ
ฉันเพิ่งออกมาจากห้องเก็บของ
ห้องเก็บของงั้นเหรอ
โอ้โห ทำไมมีแต่ของรกไปหมดเลยตรงเนี้ย
ทำยังไงดีล่ะทีเนี้ยถ้าลูกค้ามาแล้วก็ไม่ประทับใจแน่นอน
แล้วจะให้ทำยังไงล่ะพี่ฝน
เราจะต้องทำความสะอาดพี่เอกไปไหนมาน่ะ
พี่เอกอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกไหนอ่ะก็อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
แล้วนี่ใครอะพี่เอกอยู่ข้างนอกอะ
ก็นี่พี่เอกไงปุ๊กปิ๊ก
เออต้องการ candy เป็นเปปเปอร์มินต์ครับ
ฮะอะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฮึตกใจ
แล้วทำไมพี่เอกถึงมายืนอยู่ตรงนี้ได้อะ
ตกใจทำไมมีพี่เอกสองคนน่ะ
เป็นไปไม่ได้หรอกหรือว่าเป็นคนหน้าเหมือน
หรือว่าเป็นเป็นเพื่อนพี่เอกที่มาจากอีกมิติหนึ่งหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่นะเนี่ยพี่เอกตัวจริงยืนอยู่นี่ไง
อยู่ไหนอ่ะ
ยืนอยู่ข้างๆคนนี้ไง
ยืนอยู่ข้างๆคนนี้และคนไหนนะเหมือนกันมากๆเลยนะขอบอก
ฉันแยกไม่ออกแล้วอ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ปุ๊กปิ๊กขายของก่อนดีกว่า
ได้เลยนี่ครับ candy cane เปปเปอร์มินต์
อยากจะบอกว่าคุณลูกค้าคนนี้เขาให้เงินพวกเรามาด้วยแฮะ
แปลกจังออกไปดูดีกว่า
เขากำลังจะไปไหนเนี่ยพวกเรา
เขาเดินมาตรงนี้แล้ว
เฮ้ออะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เขาหายไป หายไปเฉยเลย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันหายไปต่อหน้าต่อตาของพวกเราเลยนะ
หายไปได้ยังไงเดี๋ยวก่อนนะ เขากำลังจะบอกอะไรเราบางอย่างด้วยนะเนี่ย
ฉันคิดว่าเราควรกลับเข้าไปข้างในแล้วก็ทำความสะอาดห้องอะนะ
ทำความสะอาดห้องงั้นเหรอ
ใช่ฉันเห็นไม้ม็อบอยู่ในห้องเก็บของอะ
เป็นความคิดที่ดีมากเลยปุ๊กปิ๊กเราทำงานขายของแบบนี้นะเราจะต้องทำให้ร้านของเราสะอาดไว้ก่อนนะ
งั้นพี่ฝนหยิบม็อบเลย
ไม้ม็อบอันนี้แล้วก็ไม้กวาดเพราะฉะนั้นมีตรงไหนที่สกปรกบ้างเราไปทำความสะอาดกันดีกว่า
ตรงนี้ตรงนี้มีน้ำหกอยู่
โอ้แย่แล้วทำไงดีแบบนี้มีตั้งหลายที่เพราะฉะนั้นเราจะต้องแบ่งการทำความสะอาดแล้วล่ะ
ฉันว่าเรามาช่วยกันทำความสะอาดดีกว่าจะได้เสร็จเร็วๆนะ
ตรงนี้มีน้ำหกอยู่เราใช้ไม้ถูพื้นกันดีกว่า
นี่ถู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 
เรียบร้อยแล้วเหลือตรงนี้อีกที่เดียวหลังจากนั้นเราจะได้ไปขายขนมขายแคนดี้กันล่ะนะ
ดีนะที่ลูกค้าไม่เข้ามาช่วงเนี้ย
เอออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อน มีลูกค้ามางั้นเหรอ
ลูกค้าเนี่ยนะพี่ฝนมาตอนนี้
ใช่แล้วใช่แล้วรีบไปรับลูกค้าเร็วเข้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเออเออ นั่น ถ้าจำไม่ผิด นั่นพี่ฝนเองนี่นะ
นี่คือพี่ฝนงั้นเหรอ
ใช่ นี่คือพี่ฝน แต่เดี๋ยวก่อน พี่ฝนตัวจริงอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
พี่เอกคิดว่าน่าจะไม่ใช่พี่ฝนนะ
ไม่ใช่พี่ฝนแล้วใครเนี่ยประหลาดใจจังเลย
อืมนั่นน่ะสิทำไมพี่ฝนถึงมีสองคนได้ล่ะ
ตกลงว่าที่นี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่หรือเปล่าเนี่ย
ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่หน้าเหมือนกับพี่ฝนเป๊ะเลยอ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้เขาบอกว่าเขาต้องการ candy cane ใช่หรือเปล่า
ใช่แล้ว
คือว่าฉันต้องการ peppermint candy มากกว่านะจ๊ะ
อ๋อเปปเปอร์มินต์อย่างนั้นเหรอ
เอออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อน แต่ว่าคนนี้เขาเสียงหวานกว่าพี่ฝนอีกนะ
ที่สำคัญเหมือนกับว่าชุดเขาเป็นชุดสีชมพูนะ
เขากำลังจะไปไหนฮะหายไปแล้ว
หายไปต่อหน้าต่อตาอีกแล้วอ่ะ
ตกใจหมดเลย คราวนี้ก็เหลือแต่นายแล้วล่ะปุ๊กปิ๊กที่จะมีเพื่อนหน้าตาเหมือนกันน่ะ
ไม่มีทางซะหรอกยังไงฉันก็มีเพื่อนหน้าตาไม่เหมือนกัน
ฮะอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้นี้ที่นายวิ่งเข้ามาในร้าน มีโทรศัพท์มางั้นเหรอ
น่าจะเป็นหัวหน้าของเราโทรมาล่ะนะ
หัวหน้าคะสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีจ้า
มีธุระอะไรหรือเปล่าคะที่นี่กำลังขายดีเลย
เออไม่มีธุระอะไรหรอกแค่จะโทรมาบอกว่ามีโจรหลุดออกมา
มีโจรงั้นเหรอ
โอ้ระวังตัวกันเนาะ
แย่แล้วทำยังไงดี มีผู้ร้าย มีผู้ร้ายหนีออกมางั้นเหรอ แล้วเราจะทำยังไงกันต่อน่ะ
เขาบอกให้ระวังตัวแค่นั้นนะพี่ฝน
ให้ระวังตัว งั้นหมายความว่า ลูกค้าที่เข้ามาในร้านก็อาจจะเป็นโจรได้อย่างนั้นเหรอ
ก็อาจจะเป็นไปได้ระวังกันไว้ก่อนดีกว่า
พวกปิ๊กนายระวังตัวไว้ด้วยนะ
ไม่ต้องกลัวหรอกฉันเป็นแมวฉันหลบไว
เอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนนั่นคุ้นคุ้นชะมัดเลยแฮะ
เอมมี่นี่นะ
โอ้เอมมี่จริงด้วย
เอมมี่มาซื้ออะไรเหรอ
คือว่าเอมมี่อยากได้ peppermint candy นะคะ
อ๋อ peppermint candy ใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้ทั้งสามคนมาขายลูกอมกันที่นี่งั้นเหรอคะ
ใช่แล้วเราสมัครงานเอาไว้นานแล้วนะ
งั้นโชคดีก็แล้วกันนะคะ
ไปซะแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ เอมมี่เขาบอกว่าโชคดีงั้นเหรอ
หมายความว่ายังไงกันน่ะ
แปลกๆชะมัดเหรอ
พี่ฝนมาช่วยกันเก็บขยะตรงนี้หน่อยเร็ว
ทำไมขยะในร้านของเรายิ่งเยอะเพิ่มขึ้นทุกทีนะเนี่ย
ข้างหน้าก็มีนะใครเอามาทิ้งไว้กันนะ
แปลกชะมัดเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วยกันทำความสะอาด เพื่อให้ร้านของเรามีลูกค้าเข้ามาเยอะๆ
ใช่แล้วเวลาเราทำความสะอาดแล้วเวลาใครเดินเข้ามาก็จะรู้สึกดีไง
ถูกต้องแล้ว มาเร็วเข้า ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็มาขายของกันต่อ
พี่เอกคิดว่าเราควรเอาขยะเนี่ยไปทิ้งก่อนนะ
ฮะเออใช่จริงด้วย ลืมไปซะสนิท ทิ้งถังขยะเรียบร้อยแล้วก็ล้างมือกันให้สะอาดด้วยนะ
แต่ว่าข้างนอกมืดตื้อๆเลย
ฮะ มืดเหรอ
ใช่แล้ว
ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่หรอก
ถังขยะอยู่ฝั่งนี้
ฝั่งไหนอ่ะปุ๊กปิ๊ก
ข้างหลังนู้น
อ๋อนั่นไงเจอแล้วถังขยะอยู่ไกลชะมัดเลยนะเนี่ย
เดินดีๆนะไม่มีไฟระวังสะดุดอะไรเข้าล่ะ
อ๋อนี่ไงฉันจะมาทิ้งถังขยะตรงนี้ปุ๊กปิ๊กเปิดฝาถังหน่อยเร็วเข้า
กำลังเปิดให้อยู่
เออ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 ปุ๊กปิ๊ก
เฮ้อเฮ้ออะไรกันน่ะ
โอ้ ข้างหลังนาย
มีอะไรที่ไหนไม่เห็นจะมีอะไรเลย
โอ้ตกใจจริงๆเลยเหมือนกับว่าฉันเห็นอะไรบางอย่างพี่เอกเห็นหรือเปล่า
เมื่อกี้พี่เอกเห็นคนนะ
ใช่พี่ฝนก็เห็นคนเหมือนกันรีบเข้าไปในร้านเร็วเข้า
เข้าก็ได้ฉันไม่เห็นจะเห็นอะไรเลย
เขาอยู่ข้างหลังนายเมื่อกี้นี้น่ะปุ๊กปิ๊ก
อ้าว
ไฟดับเฉยเลย
ไฟดับแต่ถนนข้างนอกไม่ดับ
หรือว่าไฟในร้านไฟในร้านจะถูกตัดหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่นะเราออกไปดูเบเกอร์ข้างนอกกันดีกว่า
power supply อยู่ไหนอ่ะ
อืมปกติไว้ข้างๆร้านอ่ะ
ข้างๆร้านตรงไหนนะหาไม่เจอ
อยู่ตรงไหนกันนะ
เอออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนอ๋อนั่นไงเจอแล้ว
อ๋อเห็นแล้วเหมือนกันอยู่นี่เอง
นี่ไงนี่ไงใครซ่อมเป็นมั่งอ่ะ
อ๋อพี่ฝนซ่อมได้เปล่า
พี่ฝนซ่อมไม่เป็นพี่เอกเป็นคนซ่อมได้หรือเปล่า
งั้นเดี๋ยวลองเปิดดูก่อนนะ
เปิดออกมาแล้ว
โอ้โห
อ๋อนี่ไงมีใครบางคนสับสวิตช์ลงมาแค่นั้นเองอะ
งั้นพี่ฝนก็เปิดกลับไปเหมือนเดิมสิ
แต่ว่าใครกันนะเออแย่แล้วเออ
โอ้โห แย่แล้ว
เออแย่แล้วพี่เอกรีบหนีไปเร็วเข้า
แล้วพี่เอกไปไหนล่ะพี่ฝน
พี่เอกหนีไปแล้วเข้ามาในร้านก่อนโอ้โอ้แย่แล้วคุณลูกค้าคุณลูกค้าเข้ามาในร้านก่อนเฮ้อะเด หายไปไหนเฉยเลย
สวัสดีครับผมมาซื้อลูกอมนะครับ
คุณลูกค้าได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ
เป็นอะไรกันแล้วครับไม่เห็นมีอะไรเลย
เมื่อกี้นี้มีชายแปลกหน้า เขา เขาเข้ามาในร้านนี่นะปุ๊กปิ๊กใช่เปล่า
ใช่นะฉันว่าฉันเห็นอยู่ใส่เสื้อสีส้มนะ
แล้วพี่เอกไปไหนอ่ะ
อ้าวแล้วพี่เอกโดนจับไปแล้วหรือเปล่าอ่ะ
ฮึอะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน พี่เอก
มีอะไรกันเหรอสองคน
เป็นอะไรหรือเปล่า
เมื่อกี้พี่เอกไปเข้าห้องน้ำมา
ไปเข้าห้องน้ำได้ไงอ่ะเมื่อกี้พี่เอกพี่เอกถูกจับไปไม่ใช่เหรอ
ใครถูกจับพี่เอกไปเข้าห้องน้ำเพิ่งเดินออกมา
พี่เอกถูกจับไปไงไม่เชื่อก็ต้องถามปุ๊กปิ๊กเหรอ
ใช่แล้วพี่เอกถูกจับไปไม่ใช่หรอ
ใช่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว คุณลูกค้าจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วตกใจหมดเลยนะเนี่ย
ตกใจอะไรพี่เอกไปเข้าห้องน้ำมาแป๊บเดียวเอง
จริงเหรอ
จริงดิ
โทรศัพท์มาอีกแล้วพวกเรา
ทางนี้ทางนี้
เนี่ยโทรศัพท์มาอีกแล้วปุ๊กปิ๊กรับสายหน่อยเร็วเข้า
หรือว่าหัวหน้าเขาจะโทรมากันนะ
มีอะไรบางอย่างแปลกๆที่นี่เยอะมากๆเลยนะเนี่ย
อะไรเนี่ยฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
เออคือว่ารถมาส่งของนะครับ
รถมาส่งของ มูทำไมมาส่งตอนนี้นี่มันตีสามแล้วนี่นา
ทุกคนดูนั่นสิมีรถส่งของอยู่ข้างนอกจริงด้วยอ่ะ
รถส่งของแต่แบบว่า ระวังตัวกันให้ดีนะ
หรือว่าหัวหน้าของเราจะสั่งให้มาส่งของกันนะ
มันน่าแปลกมากเลยมาส่งของอะไรกันตอนตีสามแบบนี้นะ
แต่เขาจอดอยู่ตรงนั้นจริงๆพี่ฝน
งั้นเอาอย่างนี้พวกเราไปพร้อมกันดีกว่า
หมายความว่าไง
ไปพร้อมกันน่ะ
แล้วทำไมไปยืนข้างหลังอยู่คนเดียว
ไม่ไว้ใจเท่าไหร่
อ๋องั้นเดี๋ยวตามพี่เอกมานะ
อ่ะเดี๋ยวตามไปนะตามไป
พี่เอกนำเลย
ระวังตัวกันให้ดีด้วยนะ
ตามมาสิ
นี่ไงก็กำลังตามไปเออ
เออเฮ้ยนี่ใครอะ
เออนี่ไงคนนี้ไงที่เขาจับพี่เอกไปอ่ะ
พี่เอกยังไม่เคยเห็นคนคนนี้มาก่อนเลยอะ
แต่ว่าพี่ฝนเห็นมาตั้งสามรอบแล้วนะ
ใช่พวกฉันเห็นมาแล้วฉันเห็นมาครั้งหนึ่งอะ
พี่ฝนเห็นครั้งเนี้ยครั้งที่สามแล้วเห็นเต็มเต็มตาเลย
แต่พี่เอกยังไม่เคยเห็นใครมาก่อนเลย
ข้างหลังรถนี่ก็ไม่มีเขาหายไปไหนของเขากันเนี่ย
แล้วเขาส่งอะไรให้เราเราจะหยิบอะไรเข้าไปได้เนี่ย
อืมดูเหมือนว่ามันมีอะไรบางอย่างแปลกๆเอออะเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน คุณลูกค้ามาอีกแล้วเหรอ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้อยากจะกินขนมคุกกี้แคนดี้เคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับแคนดี้เคนครับ
เออเออได้ค่ะได้ค่ะนี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โชคดีนะครับ
โชคดีอีกแล้วพวกเรา
<laughs>
ทำไมใครๆก็บอกให้เราโชคดีตลอดเลยนะ
คนเมื่อกี้หัวเขาติดไฟด้วยอ่ะ
แย่แล้วหรือว่าจะมีอะไรบางอย่างแปลกๆอีกหรือเปล่า
เอ้า เสียงอะไรอ่ะพี่ฝน
เสียงอะไรเหรอ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
อาจจะมีบางอย่างอยู่ข้างนอก หรือว่าเสียงมันดังมาจากข้างในเรานี่นะ
ข้างในห้องงั้นเหรอ
อยู่ในห้องเก็บของ
ห้องเก็บของ ระวังนะปุ๊กปิ๊กนะ
ไม่ต้องกลัวตามฉันมาเลย
โอ้นั่นไงจริงด้วย เฮ้ยอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อน กล่องนี้มาจากไหนอะ
ดังมาจากกล่องนี้อย่างนั้นเหรอ
กล่องนี้ตอนแรกไม่มีนี่นา
หรือว่ากล่องนี้จะมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
อืมน่าสงสัยชะมัดเลยแต่ว่าตอนนี้เราจะต้องกลับไปทำงานก่อนแล้วน่าจะมีลูกค้ามาแล้วล่ะ
อย่าเพิ่งเปิดเลยก็แค่กล่องนี่นะ
อ่ะฉันเจอมัฟฟินด้วยพวกเรา
อ้าวเจอคนเดียวเลยนะมัฟฟินเนี่ย
มาเร็วเข้าลูกค้ามาแล้ว
พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
เออมาดูนี่เร็ว
อือ อะไรอ่ะ
ข้างนอกเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เขาบอกว่าเขากำลังจะมาหาพี่ฝนด้วย
ไม่ใช่แค่พี่ฝนนะเขาจะมาหาฉันแล้วก็หาพี่เอกด้วย
สรุปว่าใครกำลังจะมาหาพวกเรากันงั้นเหรอ
นั่นน่ะสิต้องเป็นคนที่ไม่ดีแน่นอนแบบนี้
โทรศัพท์มาอีกแล้ว
หรือว่าบอสจะโทรมานะพี่ฝน
มาเร็วเข้ารีบรับสาย
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลบอสคะคือว่าที่ร้านมีเรื่องแปลกๆ
ไม่ไม่ไม่มีคนรับแล้วโทรศัพท์อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
โทรศัพท์กับพื้นสีแดงเออ หายไปเฉยเลย
เออเสียงเหมือนเหมือนจะมีรถชนกันข้างหน้าพี่ฝน
มีรถชนงั้นเหรอ
ชนอยู่หน้าร้านเรานี่แหละ
งั้นเอาอย่างนี้รีบออกไปดูเร็วเข้าเผื่อเขาต้องการความช่วยเหลือ
ระวังตัวก่อนนะ
นั่นไง พี่ฝนได้ยินขอความช่วยเหลือจริงด้วย
ไหนอ้าวรถคันเดิมยังจอดอยู่เลยเนี่ย
ไหนอะอยู่ไหนอะมองหาไม่เจอเลย
ไม่เห็นมีรถชนเลย
แต่ว่าพี่ฝนได้ยินเสียงจริงๆนะมีใครกำลังขอความช่วยเหลืออยู่
หรือว่ามีคนติดอยู่ในรถส่งของ
อยู่ในรถส่งของหรือเปล่า
มาดูเร็วเข้าพี่ฝน
เออ นั่นไงได้ยินเสียงแล้ว
อะเด
นั่น รีบไปดูเร็วเข้า
เมื่อกี้ไม่มีไม่ใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้ไม่มีแต่ว่ามาตอนไหนกันเนี่ย
ฉันว่าเริ่มแปลกๆแล้วนะ
ระวังตัวให้ดีนะทุกคน
เออเออช่วยด้วย
แย่แล้ว รีบหนีเร็วเข้าทุกคนเข้าไปในร้านก่อนซ่อนตัว
เออช่วยด้วยช่วยด้วย
ซ่อนตัวเร็วเข้าปุ๊กปิ๊กปิดประตูหน้าร้านรีบเข้าไปในร้านแล้วก็หาที่ซ่อนเร็วเข้า
ตามพี่เอกมาเลยในห้องเก็บของต้องซ่อนได้แน่นอน
ตรงไหนอะ
ห้องเก็บของอ่ะมีลังอยู่เยอะเรามาครอบตัวก็ได้พี่ฝน
ตรงนี้ใช่หรือเปล่า
ใช่แล้ว
ตกลงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ปิดประตูแล้วแล้วหาที่ซ่อนก่อนก็แล้วกัน
นี่ฉันแอบใต้กล่อง
ฉันก็มีกล่องเหมือนกันตกลงว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่